อ่าดีมีหมัดหน้ามีหมัดหน้า เออเป้าใหญ่ ยับยับขาไม่ทัน ขาไม่ทันพี่เขาอ่าเป้าใหญ่เป้าใหญ่ เออ เออเป้าใหญ่เป้าใหญ่เป้าใหญ่ จิ้มลำตัว ยับหน้ามัดหน้ายับหน้ายับหน้าแล้วจิ้มลำตัวยับหน้าเออแล้วจิ้มลำตัว โป๊ะเออ ยับหน้าแล้วจิ้มลำตัวเออ จิ้มลำตัวต่อยลำตัวเละตัดลำตัวลำตัว ตัดลำตัว บล็อกบล็อกแล้วตัดลำตัวเลยตัดลำตัว เออตัดลำตัวเละ บล็อกเออเออ เบรก ยับยับแล้วตัดลำตัว ตัดลำตัว โป๊ะเออมีมีเข้าโอเฮดขวาเข้ายับ ยับนำแล้วต่อยขวาลำตัว ขวา ตรงฮุกตรงตรงฮุกตรงฮุกตามเลยลูก ตรงฮุกตรงตรงฮุกตรง ตรงฮุกตรง ตรงฮุกตรง ตรงฮุกตรงฮุกตามเลยเละฮุกตามเลยต่อยขวาเข้าแล้วฮุกซ้ายตามเลยตรงฮุกตรงตรงฮุกตรง ตรงฮุกตรง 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 ขวาชิงออกขวาเลยเละออกขวา ออกขวาหน้าอกเลยโป๊ะเออนั่นนั่นนั่นอย่าหมุนอย่าหมุนอย่าหมุน เออขวาซ้ายกับขวาชิงออกขวาเลยตรงฮุก ตรงฮุก เละต่อยขวาตรงฮุกตรงฮุก ตรงฮุกเลย ตรงฮุก เออ เออตรงฮุก เออดีมากเละดีมากมือ โป๊ะเออเออขยับมือบล็อกไว้บล็อกไว้ ตรงฮุกตรงฮุก เออมือมือมือ ขวาขวาต่อยขวาต่อยขวาโป๊ะเออต่อยขวาโป๊ะเออได้ลงนวมได้ลงนวมวันนี้เออ เออ มือมือมือ ขวาบวกไปดิบวกบวกขวาไป บวกขวาไป บวกขวาไปลูก บวกขวาไปตรงฮุกตรงซ้ายกับขวาขวาขวาก่อนต่อยขวาก่อนตรงฮุกตรง เละตรงฮุกตรงก้าวก้าวไปต่อยขวาโป๊ะเออเข้าเห็นไหมเห็นไหม ต่อยขวาเออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรามวยไทย เรามาจากมวยไทย โป๊ะเออมีฮุกด้วยต่อยขวาแล้วมีฮุกด้วยเละต่อยขวาแล้วมีฮุกด้วย ต่อยขวาแล้วมีฮุกตรงฮุกตรงสามหมัดก้าวไปก้าวไปตรงฮุกตรงสามหมัดเออตรงฮุกตรงสามหมัดเละ ตรงฮุกตรงสามหมัด สามสิบวินาทีเละ เดินอัดเลยเละสามสิบวินาที เออเดินอัดเลยเละเละสามสิบวินาทีโป๊ะเออสามหมัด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 มา เร่งแล้วเร่งแล้วสามหมัดเละสามหมัดบวกเออสามหมัดเร็ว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 เละสามสิบวินาทีเร็ว เออยี่สิบวินาทีเร็วเร็วเดินอัดเดินอัดเละพักขอบใจมากลูก